ตอนนี้จัดทรงเสร็จแล้วนะฮะเป็นสปริงเดิมเรียบร้อยนะครับ เราซ่อมพลาสติกนะฮะเพราะว่ามันกรอบมันจะมีพลาสติกครอบตัว เหล็กอีกนิดนึงนี่เป็นเสาหน้านะครับเสา A นะครับเราต้องขึ้นงานด้านหลังใหม่ เพราะว่าขาเนี่ยมันมีรอยซ่อมมาเนี่ยอุดมา นี่รุ่นนี้เป็นธรรมดาเลยมุมนี้ชอบหด นี่อย่างเงี้ยหดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเก็บให้ นะครับ ส่วนไฟ แก้มเปลี่ยนให้แล้วเป็นสีขาวนะครับไฟมุม นี้นะครับรับรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับก็คือ S280 นะครับสีบอลคันนี้นี่เอง ตอนนี้เรากำลังไล่ตรวจเช็ครายการเพื่อที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าเนี่ย เขาดูมาเบื้องต้นแล้วแหละ อยากจะทำเป็นสีดำจัดทรงรถใหม่นะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพลาสติกรีโนเวทภายในเก็บสีทำสีภายในกรอบแตก แล้วตอนแรกลูกค้าเลือกที่จะไม่อยากจะเปลี่ยนหนังแต่ว่า พอเมื่อกี้รถมันจอดอยู่ในร่มมันก็ดูไม่ค่อยชัดแต่พอตรงเนี้ยออกมากลางแดดแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องแนะนำลูกค้าครับว่าอาจจะเอาไว้ไม่ได้เพราะว่าหนังมันกรอบหมดสภาพแล้วยิ่งด้านหลังยิ่ง คงจะโดนแดดเลียจากกระจกด้านหลังหัวมุงหัวหมอนนี่กรอบหมดเลย นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนพวกนี้แต่คอนโซลลูกค้าทุกอย่างยังดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีโนเวทพวกนี้ที่มันกรอบแตกเปลี่ยนหนังใหม่แล้วคันนี้จะทำเป็นทรง สีดำให้มันดู เท่ๆหน่อยนะครับใช้ล้อเดิมในการจัดทรงอาจจะดูเรื่องของไซส์ยางใหม่แล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายใหม่อะไรใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับในวันแรกที่เรารับรถเราก็จะมีการตรวจเช็คกันทั้งหมดเดี๋ยวจะไปตรวจเรื่องของช่วงล่างด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ไหนๆมาถึงเราแล้วเราก็เช็คให้เลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันว่าเราจะเริ่มอะไรกันก่อนนะครับ สรุปแล้วคันนี้นะฮะก็ได้ข้อสรุปกับลูกค้าว่าทำอะไรบ้างนะครับหลังจากที่รถเข้ามาแล้วเราก็มีการดูเช็คให้แล้วช่วงล่างลูกค้ามีทำมาแล้วนะครับเปลี่ยนแค่2จุดเท่านั้นเองเรื่องของสีลูกค้าอยากให้ทำเป็นสีดำอยากจัดทรงเป็นทรงมาเฟียนะครับแต่อยากใช้ล้อเดิมยางเดิมซึ่งเราไม่มีปัญหาตรงนั้นภายในเรามีการแนะนำลูกค้าเรื่องของเบาะกรอบแตกรายงานแล้วแต่ลูกค้าอยากจะ ให้แค่ทำความสะอาดรีโนเวทภายในโดยการซักฟอกนะครับพวกเนี้ยที่เราให้ดูบางทีนะครับเบาะเนี่ย หนังมันยังโอเคนะครับแต่พอเรากดเข้าไปมันแข็งมากเนี่ยรู้สึกแข็งมากแล้วนั่งแล้วมันไม่สบาย เนี่ยถ้าเราดูนะฮะมันโดนแดดมามากดูแตกหมดละเนี่ยประกอบแตกหมดเลยแต่แค่ว่าคนนั่งน้อยเท่านั้นเองเนี่ยแต่แตกลายงาแต่ลูกค้าอยากให้ทำความสะอาดซึ่งเราก็ได้ครับทำได้หมดเลย เพราะ การทำรถทุกคันอยู่ที่ความชอบของลูกค้าความ happy ของลูกค้าเราได้แค่แนะนำนะฮะ คันนี้สรุปแล้ว อยากจัดทรงใหม่ใช้ล้อเดิม ทำสีดำใหม่ทำช่วงล่างบางส่วนทำภายใน renovate ซ่อมกรอบแตกเก็บสีแล้วก็ทำเรื่องของการซักฟอกภายในให้สะอาด นะครับงบคันนี้คร่าวๆอยู่หลักหมื่นครับ 60,000 หรือว่า 60,000 กว่าบาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะทำเสนอราคาไปแล้วก็เรื่องการโหลดนะครับผมแนะนำหลายคันแล้วสำหรับ W140 S ไม่ว่าจะเป็น 280 หรือ 500 หรือ 320 นะครับ การโหลดของเราเนี่ยเราจะพยายามให้คงสภาพความนุ่มนวลของรถเอาไว้มากเท่าที่เป็นไปได้อันนี้ลูกค้าใส่สปริงโหลดมาสังเกตไหมฮะทรงของสปริงโหลดที่ใส่มาผมจำไม่ได้ว่าลูกค้าใส่ยี่ห้ออะไรมา มันโด่งมากทรงมันไม่ได้เลยลูกค้าอยากจัดทรงใหม่เพราะฉะนั้นผมเลยบอกเอาสปริงเดิมมาหรือหาสปริงเดิมมาถ้ามีถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจัดการให้เพราะสปริงเดิม สปริงแต่งที่ใส่อยู่กับรถถ้าเราจะเอาหลังลงหรือจะเอาหน้าลงอีกแล้วเราไปตัดค่า K มันจะเสียหายพอมันเสียหายปั๊บมันจะวิ่งไม่ดีเหมือนเดิม ถ้าคุณพอใจกับทรงแบบนี้คุณใส่สปริงโหลดได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณจะจัดทรงที่ลงและเตี้ยมากกว่าสปริงโหลดซึ่งส่วนมากสปริงโหลดลงแค่ประมาณนิ้วครึ่งไม่เกินนั้น นะครับนิ้วนิดๆถึงนิ้วครึ่งแต่ถ้าเราอยากจะทำให้ดีจัดทรงใหม่ผมแนะนำสปริงเดิมครับ ใช้โช้คเดิม ที่คุณภาพยังดีอยู่ถ้าโช้คไม่ดีผมแนะนำเปลี่ยนโช้คชุดหนึ่งนะครับ 10,000 กว่าบาท เป็นบิวดำบิวสไตล์สีดำแล้วใส่สปริงเดิมแล้วจัดทรง กับรถคันนั้นๆนะครับมันจะได้ความนุ่มนวลกว่าเพราะโช้คก็ยังเป็นระบบ twin tube เหมือนเดิม ซึ่งโช้ครุ่นใหม่ๆหรือบางตัวที่เป็นบิวเหลืองหรือว่าเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่จุดประสงค์ของเราคือเราต้องการความนิ่มนวลของรถเพราะ body ตัวนี้ มันเน้นความนุ่มนวลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมทำมาหลายคันมากแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราใช้สปริงเดิมเข้าคู่กับโช้คบิวแล้วจัดทรงแบบนั้นมันนุ่มนวลได้ความนุ่มนวลได้ทรงสวยด้วยได้ความนุ่มนวลด้วยวิ่งก็ดีด้วยเพราะรถ body มันหนักอยู่แล้วมันยึดถนนได้ดีอยู่แล้ว นะครับบางทีพอเราไปใส่ระบบ monotube เข้าไปของโช้คอ่ะมัน firm มากมันเกาะมากจนมันทำให้รถกระด้างเสีย feeling ของ สไตล์ S ไป หรือเสีย feeling ของรถสไตล์นี้ไปมันก็ทำให้กระเด้งมากขึ้นแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็นานาจิตตังนะฮะแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนสะดวกเลยว่าชอบแบบไหนแต่ถ้ามา step เราจะทำแบบนี้โช้คดีใช้โช้คเดิมสปริงเดิมจัดทรงเอาแต่ถ้าโช้คไม่ดีเปลี่ยนโช้คเป็นรุ่นเดิม ระบบเดิมแต่ ใช้สปริงเดิมเซตเอานะฮะก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่าคันนี้จัดทรงออกมาแล้วจะประมาณไหนนะครับก็อย่างที่บอก ทำหลักหมื่นก็ทำได้ครับอยู่ที่ลูกค้าพูดคุยกันแต่ถ้าลูกค้าบอกขอทำเต็มเลยทำสีเปลี่ยนล้อแม็กทำช่วงล่างช่วงล่างไม่เคยทำมาทำภายในหุ้มใหม่หมดก็แสนกว่าบาทครับ อยู่ที่ว่ารถคุณเสียหายเยอะแค่ไหนมาแย่แค่ไหนเท่านั้นเองครับ ก็จะประมาณนี้ครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการจัดทรงกันต่อ ตอนนี้จัดทรงเสร็จแล้วนะฮะเป็นสปริงเดิมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็ทรงได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะถอยออกมาเห็นชัดๆแต่ว่าตอนนี้เราตั้งศูนย์กันอยู่เนาะเดี๋ยวหลังจากนี้ปุ๊บพอทำตรงนี้ปุ๊บเราจะส่ง ทำสีกันละแล้วก็หาอะไรต่างๆภายในเราจะถอดไว้ทำเหมือนกันคันนี้ก็คือทำเบาะ เก็บสีเก็บ interior ภายในนะครับ แล้วทำสีดำทรงรถได้ละเป็นล้อตัวนี้เลยนะครับ จากทรงเสร็จแล้ววันนี้เราก็มารื้อภายในครับเตรียมที่จะทำภายในกันนะครับ เราไม่ได้ทำแค่รถยุโรปนะครับทุกยุคนะครับ ทุกรุ่นนะฮะรถใหม่ก็ทำนะครับ รถต่างๆหลายรุ่นทำนี่เราเริ่มรื้อเบาะกันออกแล้วส่วนคันนั้นกำลังจะประกอบ คันนั้นกำลังจะประกอบแบบทำเก็บรายละเอียดให้หมดแล้วเหลือประกอบส่วนคันนี้กำลังจะรื้อแล้วเดี๋ยวไปทำสีกันนะครับคันนี้รื้อภายในที่มันไม่สวยไม่สะอาดไม่ดีตรงไหนกรอบแตกเดี๋ยวเราจะรื้อซ่อมให้หมดเลยดูนะฮะเนี่ยพวกเนี้ยเป็นทุกคันผมต้องบอกเลย ว่าเละทุกคัน เนาะเดี๋ยวลองไล่เก็บกันให้ดีแล้วก็ เดี๋ยวจัด ให้สวยๆเลยสำหรับคันนี้คันนี้เป็นล้อ18นะครับเอาทรง18ทรงใช้งานเนาะ เนี่ย วันนี้รถก็กลับมาแล้วนะครับจากการทำสีนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องมาขัดเก็บกันแต่ว่า ร่องรอยเดิมนะครับเนี่ยรอยสีน่าจะเป็นจากเจ้าของเดิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ด้านข้างนี้นะฮะซึ่งเจ้าของอยากจะให้เก็บด้วยเดี๋ยวลองดูว่าเราเก็บแล้วอ่ะมันจะได้ดีแค่ไหนเนาะ สำหรับตัวนี้สีไม่ใช่เรื่องปัญหาครับเดี๋ยวเราทำเก็บใหม่หมดภายใน
เดี๋ยวเราเตรียมประกอบของที่ซ่อมแตกซ่อมอะไรใกล้เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุยโทรศัพท์เยอะรับสายเยอะแต่ก็ยินดีครับที่ได้รับโทรศัพท์ได้พูดคุยกับ หลายๆท่าน กล่องเสียงอักเสบครับ นี่คือสีที่เงาแวบ ก่อนที่เราจะขัดด้วยซ้ำนะฮะเดี๋ยวเราไล่เก็บงานกัน อันนี้คือสดๆมาจากอู่เลย เรื่องของอู่สีครับทุกคนก็จะถามว่าเราไม่ได้มีอู่สีเองเหรอจริงๆเลยผมไม่อยากให้มันมีในนี้จริงที่ผมกว้างมากแต่ผมไม่อยากให้มันมีเพราะว่าหนึ่ง เราให้เป็น เขาเรียกว่า specialist เฉพาะทางของเขาดีกว่าแต่ให้เขาใช้แลกเกอร์ของเราให้คุณภาพในแบบของเราเพราะเราส่งเขาเดือนหนึ่งหลายคันหลายอู่ที่เราเป็น partner กันแต่สุดท้ายแล้วต้องมาจบที่เรา เป็น QC ของเราว่าใช้แลกเกอร์ของเราแล้วใช้ตัวสีพื้นของเราแล้วทำออกมาแล้วต้องได้คุณภาพแบบเราแล้วแล้วถึงเวลาเรามาขัดเก็บกันที่ร้านของผมอีกนะครับ นี่คือเบื้องต้นที่เขาส่งงานผมมา เสียงอาจจะแหบนะครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ใกล้ตุยแล้ว
อันนี้มันแตกเยอะผมก็จะค่อย
อันนี้คือชิ้นส่วนของ แผงลำโพงนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะอันนี้รอยเขาซ่อมมาแล้วนะครับซ่อมมาแล้วแล้วก็ไม่อยู่ เดี๋ยวเราจะปู หุ้มตรงนี้ใหม่หมดเลยให้มันแข็งแรงโดยเรซินและไฟเบอร์นะครับใยไฟเบอร์ แล้วค่อยไปหุ้มผ้ากัน ซึ่งเราทำอย่างเงี้ยมาหลายคันละ เนี่ยกรอบแตกทุกคันนี่แหละครับเหตุผลว่าทำไมภายในมันถึงช้าใช้เวลาแล้วก็ เป็นเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะต้องเก็บกันมันจะได้ใช้ไปยาวๆเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปเปลี่ยนของใหม่ปั๊บ ก็จะมีปัญหาอยู่ดีเพราะว่า มันไปเจอเรื่องของหมดสภาพเหมือนกันพลาสติกนะครับผ้าพวกนี้เราก็มีนะครับตรงรุ่นหุ้มใหม่ๆได้ ลองดูนะครับสำหรับคันนี้ เสร็จแล้วนะครับสำหรับเบาะของคันนี้นะฮะแล้วก็ต่อไปจะเป็นการเก็บซ่อมชิ้นงานพลาสติกพวกนี้ที่แตกนะครับเสียหายนะฮะ อันไหนที่เราจะต้องซ่อมแตกซ่อมด้านหลังหุ้มผ้าใหม่หุ้มหนังใหม่เดี๋ยวผมจะไปดูส่วนที่จะต้องหุ้มผ้าใหม่นะครับส่วนตรงเนี้ย ไม่แตกมากเดี๋ยวเราจะเก็บทำสีภายในนะครับ ส่วนนี้ฮะเบาะมาแล้วเรียบร้อยรถนี่ รถเนี่ยสีเนี่ยจากสีบอลนะฮะเสร็จแล้วตอนนี้ขั้นตอนแต่ยังไม่จบขั้นตอนของเรานะครับแค่ทำสีมาเราจะต้องมานั่งไล่ขัดเก็บ ทิ้งให้สีมันแห้งดีๆก่อนตอนนี้ต้องใช้เวลาทิ้งให้สีมันแห้งดีๆก่อนแล้วก็ ด้านในเดี๋ยวเราจะฟอกเก็บทั้งหมดเลยทุกอย่างเลยแก้ไขระบบไฟตรงไหนที่เสียหายนะครับแล้วก็สีเดี๋ยวเราจะขัดให้เงาแวบเลยไฟท้ายก็จะเปลี่ยนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ประกอบภายในทำสีภายในเสร็จแล้วมันจะได้ความเนียนขึ้นมาขนาดไหนนะฮะตอนนี้เบาะ กำลังใส่กันอยู่นะครับเดี๋ยวจะตั้งเรียงไว้ก่อนนะฮะนี่หุ้มหนังมาใหม่หมดเลยนิ่มๆแล้วครับตอนนี้นี่นิ่มเลย เป็นเสาหน้านะครับ เสา A นะครับ เราต้องขึ้นงานด้านหลังใหม่ เพราะว่าขาเนี่ยมันมีรอยซ่อมมาเนี่ยอุดมา โดยใช้ขี้เลื่อยมา เดี๋ยวเราจะทำขาใหม่ ส่วนด้านหลังอันนี้เป็นแผง ปิดตรงหลังเบาะหลังนะครับ พวกแผงพยาบาลพวกอะไรเละหมดครับดูสภาพแตกแล้ว เดี๋ยวเราจะซ่อมเสร็จปุ๊บเราจะเลเรซินลงแล้วลงด้วยใยแก้วใหม่นะครับ แผงลำโพงเช่นกันนะครับ นี่เละหมดเลย แตกกรอบอย่างนี้หมดเลย นะครับ อย่างที่บอกว่าชิ้นไหนที่มันสมบูรณ์เราก็เก็บงานทำสีได้เลย เป็นสีภายในได้เลย แต่ชิ้นไหนที่ต้องซ่อม หรือชิ้นไหนที่เรารู้แล้วว่ามันกรอบแน่ๆ อย่างเช่นนี้นะฮะเนี่ย รถมันผ่านอายุมาเนี่ย มีคนเคยซ่อมมาแล้ว ก่อนมาถึงเรานะครับ แต่เดี๋ยวเราซ่อมใหม่ๆนะครับ นี้เป็นชิ้นงานของ รถนะครับ ที่เรากำลังเก็บ เรื่องของสีกันอยู่ เพราะว่าเรื่องของรายละเอียดความแตกเนี่ย เราแก้ไขไปแล้วนะครับเหลือเรื่องของการทำสี เดี๋ยวเราจะเก็บสี นะครับ จากที่เบาะมาเราก็เริ่มประกอบเบาะแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บงานตรงนี้เท้าแขนนะครับ ที่มีปัญหาแต่ว่าเบาะเนี่ยสวยคมนี่ดีสะอาดหมดละ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ประกอบบางส่วนไปละ เดี๋ยวเหลือแผงประตูพวกชิ้นงานต่างๆนะครับ ที่เรากำลังไล่ประกอบ ส่วนไอ้พวกผ้าแผงลำโพงที่มันเสื่อมสภาพ แล้วแผงลำโพงที่มันแตกเนี่ย เราต้องถอดไปซ่อมแตกที่เห็นก่อนหน้านี้ แล้วก็เดี๋ยวเราหุ้มผ้ากันใหม่นะครับ ก็ ตอนเสร็จออกมามันจะเนียนตาเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็จะเห็นเป็นภาพประมาณนี้อยู่นะครับ
ได้มาผูกกันเนาะเมื่อเรามาคุยกันทีหลัง ว่าอ๋อทำไมคนที่ไปตามที่รถที่อุ้มลูกอ่ะไม่ไปตามที่รถที่บ้าน
นี้นะครับ เราซ่อมพลาสติกนะฮะ เพราะว่ามันกรอบ มันจะมีพลาสติกครอบตัว เหล็กอีกนิดนึง เราก็ถอดออกมาซ่อม ซ่อมเสร็จแล้ว เวลาติดตั้งเข้าไปมันจะมีกรอบร้าวบ้าง แต่ว่าเราก็ซ่อมคารถเลย เพราะว่า กรอบทุกคันครับ แล้วก็หามาใส่ก็กรอบอีก เพราะฉะนั้นจากตามประสบการณ์ผมต้องซ่อมคารถแบบนี้เลย มันจะเนียนอย่างนี้เลยนะครับ เป็นจุดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เราทำนะครับ 4 บานเลย เพราะว่าภายในเสร็จหมดแล้ว นะครับ ไอเนี้ยจะกรอบถ้าไม่ถอดก็จะไม่รู้หรือว่าบางอันนะครับ ตอนมาก็จะแหว่งๆไปนิดนึง แต่มันเห็นสีรถมันก็เลยดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ มันจะเป็นพลาสติกแบบอ่อนๆบางๆมากประมาณแค่สัก2 มิลนะครับ ตัวเนี้ย
เนี่ยครับผมพามาดู S280 W140 นะครับเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าเนี่ยดูคลิปมานะฮะแล้วก็วิ่งตรงมาจากกรุงเทพเพื่อมาทำรถให้เป็นทรง มาเฟียครับ อันเดิมเนี่ยคือเป็นสีบรอนซ์มานะครับถ้าใครดูตั้งแต่ต้นคลิปก็จะเห็นเลยว่าคันนี้ตอนเป็นสีบรอนซ์เนี่ยก็ดูหล่อเรียบไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าต้องการความดุดัน เวลาไปไหนวิ่งแล้วมันดูแบบโหดๆหรือทรงมาเฟียมันต้องสีนี้ครับ
แน่นอนครับเราทำสีแห้งช้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคานหน้าของเครื่องนะฮะเราก็พ่นเป็นสีดำกลับเป็นสีดำหมดตามซอกนะครับของประตูนะครับจุดต่างๆที่ควรจะต้องเป็นสีดำเราเปลี่ยนเป็นสีดำครับสีแห้งช้าก็จะได้ความเงาสเต็ปประมาณนี้ครับแล้วก็เรื่องของ ไฟมุมนะครับไฟ ข้างแก้มไฟท้ายนะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนเช่นกันนะครับทำให้รถมันดูสดใสใหม่ขึ้นมาเพราะว่าพอเราทำสีไปแล้วเนี่ยมันมีหลายจุดครับที่ลูกค้าวันมาส่งรถอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมจุดนี้ไฟต้องเปลี่ยนทำไมเบาะต้องทำ พอเราทำรถสวยรถเนียนแล้วเนี่ย จุดไหนที่มันดูพอได้อยู่ตอนนั้น พอได้ไม่ต้องทำก็ได้มันจะกลายเป็นต้องทำทันทีเพราะว่าพอสีรถสวยภายในสะอาดเก็บเนียนเก็บเรื่องของสีภายในแล้วมันกลายเป็นต้องเป็นแบบนั้นสุดท้ายแล้วคันนี้ก็เลยได้เปลี่ยนไฟมุมไฟแก้มไฟท้ายนะครับอย่างที่บอกแล้วก็ภายในครับ ทำใหม่หมดครับ สีพลาสติกที่เฟดเพี้ยนกันเนี่ยผมทำใหม่ซ่อมแตก ปรับให้มันสีกลืนกันให้หมดโดยสีภายในนะครับ แผงลำโพงด้านหลังหุ้มผ้าเป็นผ้าลำโพงใหม่ทั้งหมดนะครับหลังเบาะนะฮะแล้วก็เรื่องของเบาะหุ้มหนังใหม่หมดเพื่อให้มีความนุ่มนวลเวลานั่งผิวสัมผัสมันรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าอันเดิมเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้ดูแตกกรอบอะไรแต่มันแข็งนั่งค่อนข้างกระด้างไม่มีความสบายเหมือนสไตล์ S-Class อยู่นะฮะล้อยังคงเป็นล้อเดิมอยู่นะครับมีการปรับแต่งทรงครับเพิ่มขึ้นครับให้รถดู มีระดับความเตี้ยที่มากขึ้นแล้วก็ใช้งานคงความนุ่มนวลให้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเรามีการตัดสปริงนะครับสปริงรุ่นนี้หลายๆคนถามผมว่าตัดแล้วจะดีไหม แน่นอนสปริงเนี่ยเวลามันเป็นเรื่องของรถญี่ปุ่นสปริงค่า K มันค่อนข้างอ่อน ขดมันค่อนข้างเล็กเวลาเราไปตัดรถญี่ปุ่นส่วนมากมันจะเสีย ค่า K วิ่งกระด้างแต่รถยุโรปด้วย body ที่มันหนัก ขดสปริงที่ใหญ่ค่า K ที่ค่อนข้างแข็งพอเราปรับมาแล้วเนี่ย มันค่อนข้างพอดีลงตัวไม่กระด้างจนรับไม่ไหว ต่างจากที่เราไปเปลี่ยนโช้คแต่งใส่สำหรับรถรุ่นนี้มันทำให้รถอะเกาะยิ่งขึ้น firm ยิ่งขึ้นแต่มันทำให้กระด้างคนใช้อาจจะไม่ชอบเราก็เลยเป็นสูตรลงตัวกันประมาณนี้มีการปรับเซตนิดหน่อยแล้วก็ปรับสปริงลงให้มันพอดีนะครับระยะ stroke ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เขี่ยบุหรี่ที่สีมัน fade เขาเรียกว่า ไฟแต่งหน้าด้านหลังที่อยู่บน แผงหลังคาพวกนี้กรอบแตกทั้งหมดเราซ่อมใหม่หมดเลย พอซ่อมออกมาแล้วก็จะดูเนียนตาไปทั้งหมดนะครับสุดท้ายแล้วคันนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเช็คเรื่องของช่วงล่างทำสีกับสีทำภายในเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกลูกยางหรือลูกยางขอบประตูด้านนอกที่รุ่นนี้มันชอบหดสังเกตไหมครับตรงประตูของหลายๆคนเนี่ยจะหดแล้วเหลือรูเหลือช่องเอ๊ะทำไมมันถึงมีช่องสุดท้ายแล้วมันคือการที่ยางมันหดครับเราเสริมยางตรงรุ่นเข้าไปให้ ก็ออกมาประมาณนี้หล่อแบบนี้ ในงบคันนี้นะครับจบไปในราคาที่ทำไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะลูกค้าพื้นฐานมาดีแล้วจบไปไม่ถึงแสนครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครอยากจะทำรถแบบนี้ทางเราทุกงบครับไม่ใช่ว่าคันหนึ่งจะต้องทำ2-3 แสนอยู่ที่รถครับแล้วก็อยู่ที่ความคาดหวังอยู่ที่เราพูดคุยกัน แต่งไปด้วยกันครับชอบแบบไหนมาพูดคุยกันไม่ชอบอันนี้เอาไว้ก่อนมันได้หมดครับอยู่ที่งบของลูกค้าแล้วก็การพูดคุยกันนะครับฝากไว้ด้วยครับใครอยากทำรถแบบนี้นะครับ Wheelspec โคราชนะครับเรา restore รถแบบนี้แล้วหน้าร้านเรานะครับยังเป็นร้านแม็กร้านยางร้านโช้ค ช่วงล่างแบบครบวงจรถ่ายน้ำมันเครื่องเต็มระบบครับอยู่ด้านหน้าร้านก่อนที่จะเป็นศูนย์ restore ตรงนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยใครอยู่ใกล้ๆก็มาอุดหนุนกันได้ครับ Wheelspec โคราชนะครับใครอยาก restore ทักมาพูดคุยกับผมที่ไลน์ของผมส่วนตัวผมตอบเองทุกข้อความนะครับอาจจะช้าหน่อยแต่ตอบภายในวันแน่นอนนะครับเพราะว่ายังไงผมมาเคลียร์ให้ทุกเย็นนะครับเรื่องของแชทไลน์ ที่ไลน์ของผมนะครับมี @ นำหน้า90 คาครับ @ 90 คาครับก็ฝาก คลิปดีๆอย่างนี้ไว้ด้วยใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับ Wheelspec โคราชครับสวัสดีครับ